ปีที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสักเท่าไรอาจเจอเรืร่องรไม่สบายใจในบางวันเนื่อยกับงานและผู้คนเงินทองหายากมากมายจังบางครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหมปีนี้จะล่วงลยผ่านไปอีกปีที่อดทนทนความสับสนให้เราได้แข็งขึ้นทุกวันเก่งแล้วนะต้องรู้ นจะสร้างให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ให้มีความรักรอบตัวดีมตลอดเวลาห่างไกลความในลาพบเจอแต่คนจริงใจขอให้สิ่งดีๆอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจะหยิบจะจับอะไรได้เงินได้ทองเป็นยังไงบ้างครับวันนี้อร่อยมากครับรสชาติกลมกล่อม ปีนี้จะผ่านไปมันคืออดีตให้ทิ้งมันทุกก้าวจากนี้คือปัจจุบันแล้ววันใหม่ถ้าผ่านมาเราได้ยินเพลงนี้จะเป็นกำลังใจอวยพรรับปีใหม่ปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนเพื่อนที่หวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองมีความสุขมากตลอดปีใหม่นี้นะครับสุขกายสุขใจนะทุกคน